สตอดองจ้ะ สตอดอง ผัดกะเพราเป็ด เผ็ดหูดับตับไหม้ แกงเขียวหวานเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้ออันนี้ของน้องอ้อมนะจ๊ะ ของที่ทำงานสามีเป็นไก่กับมังสวิรัติ ไข่ดาว แล้วก็ผักต้ม รอเพื่อน รอคนมากินเป็นเพื่อน รอเพื่อนมากินเป็นเพื่อน กินคนเดียวไม่อร่อย รอเพื่อนมากินเป็นเพื่อน